เพียงนิดเพียงหน่อยน้อยใจกันเรื่อยพี่ง้อจนเหนื่อยพี่ง้อจนเหนื่อยหนักหนา ผิดหูหน่อยเดียวไม่เลี้ยวหน้ามาไม่รักไม่ปรารถนาไม่อยากจะมาคอยเอาใจ ยิ่งง้อยิ่งอ่อนค้อนวันยังคำหน้างำหน้าความหน้างำหน้าความงามไหม จะย่อหยอกเอิญเหมือนที่ร่ำไปไม่รู้จะโกรธไปไหนท้อใจท้อใจพี่จริง อยากจะหยิกเนื้อขาวขาวกลัวคนเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมาไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าผิดใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรให้รู้กันแน่ พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที ความรักสิ่งเดียวเหนี่ยวรั้งพี่นี้ให้งอนให้หอมแก้มทีเท่านี้เท่านี้ก็พอ อยากจะหยิกเนื้อขาวๆกลัวคนเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมาไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าผิดใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรให้ลูกกระแหน่ พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที ความรักสิ่งเดียวเหนี่ยวรั้งพี่นี้ให้งอนให้หอมแก้มทีเท่านี้เท่านี้ก็พอ